ครับผม มาเบิ่งสวนหน้าบ้าน สวนน้อยๆ หน้าบ้านครับ ปลูกไว้หน้าบ้านครับ ปลูกผักไว้กินเอง อันนี้ก็สิเป็นตะไคร้ครับ เพิ่งปลูกใหม่ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละครับ เห็นบ่ แตกหน่อดีเด้นี่ บ่ นี่ครับ ต้นเดียวแตกสี่หน่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ จั่งซี้แตกสาม ปลูกง่ายๆ เป็นฟอร์มกอครับ ใส่กระถาง ใส่กะละมังก็ได้ อันนี้ก็บักเล่นครับ ได้เก็บตำเรื่อย เก็บตำคู่มื้อครับ ตำบักหุ่ง ใส่แกง ใส่หยัง อันนี้ก็ดอกไม้ ดอกไม้สวยงาม กุหลาบสีเหลือง อันนี้ก็จะเป็นผักแพว ไว้ใส่แจ่วกุ้ง ไว้ใส่ลาบหอย ซุปหน่อไม้ ไปซั่นละ นี่ปลูกใหม่ อันนี้ก็จะเป็นถั่ว บักถั่วกำลังงาม ปลูกใหม่คือกัน นั่นก็เป็นกะเพรา อันนี้ก็ดอกจำปีนี่ พริกตัวน้อยๆ กำลังออกดอก ก็เลยตักเก็บตำใส่ตำบักหุ่ง อันนี้กะเพราไว้พอเอาได้ผัด ผัดใส่หมู ผัดใส่ไก่ไปซั่นละ อันนี้หอมเปรย์นี่ไว้ใส่ตำบักหุ่ง มักหลาย อันนั้นชำกิ่งบักนาว ใส่ในต้นกล้วยไว้ ทดลองเบิ่งว่าสิติดบ่ อันนี้ก็ตะไคร้ ฟอร์มกอกำลังงาม อันนี้ผักขานี่ เห็นบ่ เก็บไปใส่ทอดไข่แล้ว มาปลูกใส่ ปลูกไว้หน้าบ้านครับ สวนน้อยๆ หน้าบ้าน พื้นที่น้อย อันนี้ก็ต้นหม่อน ใบหม่อนครับ งามงาม ถืกน้ำถืกหยัง นี่แหละครับ สวนน้อยๆ ทางพุ้นก็โชคเก้าชั้น โอเคครับผม ก็ส่ำนี้แหละ ทางนี้ก็จะเป็นกล้วย